ของแท้แท้วะ สวัสดีครับผมอ๋อยครับ
พอใจบอกดิ อะไรของพ่อ
อะไรอย่างไม่เหมือนยูทูบเบอร์
วันนี้ วันนี้พ่ออ๋อยมีนัดกับลุงโต้งกับลุงออม จะไปโดดน้ำกันครับไปแคมปิ้งกันริม
ริมน้ำ
น้ำตกตอนนี้ถึงอะไรวะเขาเรียกอะไรวะชาวดานละ
สิบโลอย่าไป
แต่บาดาล
จำปาดานละ เหลืออีกประมาณจากตรงเนี้ย สิบกิโล
ซ้ำ
อีกสิบกิโลใกล้ถึงละ
เขาเรียกว่าสิบ สิบนาที
สิบกิโล เจ๊ก็จะสิบนาทีอย่างเดียวเลย
ก็ กลับไปถึงไหนกันเลย
นะฮะดูเจตานแล้วทำเพื่อลูกสุดๆ
ก็ไม่ยาก
แต่ตัวเองนั่นแน่ไม่เป่าช่วยแม่อะ
เอาไว้ย่อ แม่เป็นคนสั่ง
แม่ต้องจะดมแม่จะเป็นลม
แม่เองจะเป็นลม เป่าห่วงยางให้ลูก
สบายใจจัง
สบายใจฉ่ำไหม
แม่เป็นไงบ้างขอบอกหน่อย
หมดแรง
แม่ไม่ยอมกินน้ำอ่ะเอาอ่ะ
ตัวเองก็เป่าช่วยแม่มึงดิ
หนูก็เป่าแล้วแต่รูมันเล็กแต่
มันเป่าไม่เข้ามันเป่าไม่เข้าเลยนะ
แต่รูมันเล็กอ่ะรูมันเล็กแล้วหนูปักใจปุ้งปุ้ง
ตอนนี้ความพยายามของเจตาน
ตก
ใกล้จะรู้เรื่องแล้วครับ
ใจจ้านิ่มนิ่มเหมือนสกุชชี่
ลมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำลายครับผม
คุณนายค่ะจะแก้ถึงแล้ว ค่อยเปล่าค่ะ คุณนายเดี๋ยว
เอาไว้เป่าเองเลยไหมจะหมดลมอยู่แล้วเนี่ย
คุณนายจะ
เขาจะถึงแล้วจะไม่ได้เล่นนะเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้
ไม่อยากเล่นขอโทษขอโทษ
เราต้องเลี้ยวมาทางนี
Just
้
very
ยังมีป้ายบอกสจ้า น้ำตกวังกังเหลืองตรงพระเหลืองเนี่ย
โอ้ย เออขำปะ
เอาขอโทษหน่อยค่ะ
สงสาร ไม่ได้ขำเวิร์น
ลูกก็สิ
บอกว่าคำด้วย
พ่อสงสารแม่เองอะเนี่ยหัวเราะเจาะแยะ
ค่ะเรียกคำคำหน่อยนึงหน่อยนึงก็แปลว่าคำแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ลงไปลงทะเบียน เขียนว่ามากี่คน
บัตรประชาชนไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องมีแต่เงิน
ค่าเข้ายี่สิบบาท ถึงแล้วครับ
ไม่ต้องใช้แต่เงินปกติอะ
ลูกชาติวังก้านเหลือง
บอกของเล่นบอกของเล่น อะไรอ่ะ
โอเค
ตรงไหนอะ
ถึงแล้ว
เนี่ยเนี่
ซ้ายมือ
ทูทาเซนทเวนตี้โฟ
ยผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงอยู่ซ้ายมือนะ ลงไปจ่ายตังค์ยี่สิบบาทก็ลงได้ละ
ถึงแล้ว two thousand มันเขียนว่า two thousand and twenty four
ไหนอะ
เนี่ยข้างหน้าเรา
two thousand twenty four
ฮะ หยุดค่ะ
อืม
เอาใช่บอกว่าอยู่ขายลูกค่ะ
เดี๋ยว ส่งคุณแม่ คุณแม่ตาลไป
ไปซื้อมะพร้าวอย่าซื้อ
ไปลงทะเบียนก่อนนะคะ
ไม่แล้วก็ไปซื้อมะพร้าว
เรื่องหลายค่ะ เจพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมจะไปโดดน้ำกับพ่อยัง
เดี๋ยวโอพร้อมแล้ว
ไหนละพร้อมอยู่ตรงไหนวะนะ
ของกันตรงไหนแม่ยังลงหาดีทะเบียน
เอาแม่งลงทะเบียนอยู่เลย
ยังไม่เสร็จศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สามแปดสี่แปดหกหก
แม่ลงทะเบียนใกล้เสร็จละ
อ่ะได้สิบเก้า
สิบเก้าคือ
อันนี้ไงเลข คันที่สิบเก้า
อ๋อคันที่สิบเก้า
ไม่อยากจะพูดจะต่อเลย จะหมดลม
หมดแรง
จริงๆนะเนี่ย
ลงกันเถอะ
อะไรบอก
หมดแรงแล้ว
หมดแรง
เออเอ้
ดีนะ
ย
มันแห้งนะ วันที่มากับเตาเย็นฝนมันตกเนาะ
เอ้
ใช่ที่เขาไล่พวกเราขึ้นข้างบนกันนะ
ย
ค่อนข้างอันตราย
เดี๋ยว เขาเรียกนะเดี๋ยวขึ้นลำบาก มันมันจะเป็นแบบตมขี้ตมเนาะ
เฮ้ย
มันจะฟรีล้อฟรี
อืม ว้าว วันนี้วันหยุดของแท้ รถโคตรเยอะครับผม
อืม
จอดจะจอดข้างซิตี้
อืม อุ้ยอร่อย
เอถึง ไปค่ะคุณ
ตรงไหนไม่เห็น
โน่นตรงไปโน่นเห็นเห็นรูปนู้นไหมตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เห็นแล้ว โดยที่หนูเดินเปล่าๆโดยหลับใจด้วย ก็ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนอนขี้นก
ไป
นกขี้หมา มาเป็นเธอ
พูดไปทั่ว เจ๊อะไรจะขี้หมาขี้หมือ ฮะ ไป ไปสิคุณ ไป นั่นแหละเดินลงไปเลย
นู่นน้ำตกของลาน
โอ้ยคนเยอะมาก
ทางกลางเต็นท์มันเป็นที่ว่ายน้ำอ่ะ
ฮะ นั่นแหละ ตรงลงไปเลย
ตอนนั้นเราเดินตอนนู้นเนาะ
ใช่ใช่เราก็เดินเลาะไปทางนู้นน่ะ พี่ออมเขาอยู่ตรงไหน มองตรงหินอ่อนนะอ้วน
กลัว
เดินลงไป ไม่ต้องกลัว
มันมีอันที่ ก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
น้องโอเค
<laughs> ไม่ได้เกลียดหรอกเราหิว
เดี๋ยวหนูไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อืม
คนเยอะมาก บรรยากาศโคตรดี
ออกจากบ้านเก้าโมงถึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามา
แวะแวะบ่อยไง
คุยก่อน ไปแวะไหนกันมา
อ่อยอ่อยไลฟ์สดมาเปล่า
สวัสดีค่ะ
อ๋อห้อง
ไม่ได้แวะไหนเลย
ห้องน้ำ น้ำก็ไม่ได้เข้า
บ่อยมากเดี๋ยว
โอ้ยถึงแล้วครับผม
ปวดท้องคนนี้
มามามา
มานั่งเลย
น้องอ่อยมา
ข้าวเหนียวนุ่น
มาน้องตามมา
เอานึกว่ามีใครติดมาด้วย
ไม่มีไม่บอกใคร
อุ้ย น้ำปอมมาแค่พวกเรา
อ๋อเหรอ แต่พี่ย่าพี่รู้อยู่นะว่ามาพวกมากันอะ
เออ
โอ้ย
เออยายมาไปหาหนูแล้ว
เอาละ
มามาลุยเลย
ไม่เห็นไปอ่ะ
เอาละไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
อ่ะเจอแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปพอแม่ยาพี่ไปนะเอาจะไปเที่ยวกันเหรอแม่หนูเก็บร้านกันนั้นจะไปเที่ยว
ลุงออมกับลุงโต้ง
เออแล้วก็ถือว่าถือว่าสายไง
มาครับส้มตำส้มตำครับผม
เอาจ
ส้มตำนะครับอร่อยอร่อย
อะไรครับ
ส้มตำส้มตำครับ
นั่งมาตาลมาตรงนี้เลยเนาะนั่งเอามาไก่ก็มี
ก็
เก็บสัมภาระกันพี่
ค่อยๆใจนะ
เอาเลยเอาเลยเนาะแอลเขายังไม่เคยไปกินไง
ไอ ตอนแรกจะไปตรงนั้นเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยพาแอลไปกิน
แต่แอลเขา
เพราะว่าหนูว่ามันเหมือน
อันนี้ฝีมือพี่โต้งหมดเลยเหรอ
หาพี่พี่ยม
เนี่ยพี่ยม
อื
มันเหมือนอันนั้นนะพี่
มไหนด้านคนทำฮะ
มันเหมือนหมูกระทะที่เราทำเองอะ ที่บ้านหน้าโรงพยาบาลอะนะ
อ้าวเนี่ยคนคนตำอยู่นู่น
มันเหมือนที่เราหั่นหมูแล้วกินเองอะ
คนตามอยู่ด้วย โอ้ย
สดมากเพิ่ม
ไอ้วันที่ผมมาไม่ค่อยมีคนล็อก
ใช่ไหม
ใช่ วันวันธรรมดา
แต่ว่าที่ว่ามันตรงวันหยุดด้วยเนาะ ใช่ไหม
อย่างนั้นนี่ว่า
แต่อย่างนี้ดีกว่า
กินกิน
อืม
มาแบบนั้นคนเหงา
ขออนุญาตด้วยนะคะ
แล้วพวกอันนั้นไม่มากันหรือไงนะพี่อุตส่าห์นึ่งข้าวเหนียวมาตั้งสามโล
แผลพวกไหน
พวกไอ้ตองไอ้ติ๊บอะไรเนี่ยไม่ชวน
ไม่ได้ชวนใคร
ลุงออมกับลุงโต้งมาแล้ว ถ่ายทันปะวะ
ปีนไม่ได้อ่ะ
ไปพี่ตามพี่แล้ว
พี่ไม่สวยนะ
ออมจะได้ไกลกว่าพี่ป่ะ
แล้วผมจะปีนถึงพี่ไหมเนี่ย
จะได้ไกลถึงพี่ไหมอ๋อยลองลองถ่ายดิอ่ะ เฮ้ยมันลื่นอ่ะ
ฮะเอาไปพี่ มีหินไหม
ไม่มีไม่มีลงได้เลยสบายเลย
เดี๋ยวผมหามุมก่อน
เอาลอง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 ดู ไม่ต้องเปียกน้ำเลยพี่แก้มือ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าลงธรรมดาเลย
พี่ พี่เป็นลมเหรอเมื่อกี้
ผมว่าลงธรรมดาดีกว่า
อ่ะโดดลงมา น้ำลึกอยู่ เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้มือขอแก้มือ
จัดไปพี่ตีลังกาซัมเมอร์ซอลเลยนะ
ว่าอยู่นี่นี่ก่อนเมื่อกี้มันลื่นว่ะ
โอ้โห โอ้โห
ระวังเด้อ
เฮ้ย เอ็งใส่ผิดด้านเปล่า ฟองน้ำอยู่ข้างหน้า ดู
เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ
หนึ่งสอง เฮ้ยฮึบ ไอผมก็ตั้งท่าพี่จะโดดอย่างไกล ไอ้หนูมั่งหนู
อ่ะน้องต้องกระโดดมา แรง
ว้าว โดดไกลกว่าพี่ออมอีก
โอ้ย
ครับ
พ่อจะบอกว่ามันมันถูกได้แล้วใช่ไหม
อ๋อยอ๋อยเอาน้องลงด้วยน่ะ
แต่มันผิด
อืมเหรอ
เขาพอใจอยากเล่นแล้วน่ะ
แล้วดูมันมันด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ย
มันผิดด้านพ่อบอกว่าผิดอ่ะถูกแล้วป้าแอ๋วกับแม่ใส่ถูกแล้ว
วิ่งมาเลย มาออมมาออมมาเลย
มาพี่
หนึ่งสองสามมาพี่เชียร์ให้เรามาเลย
โอ้ย ฟุกฟุกลบฟุกลบ
มามาเลยหนึ่งสองสาม
เฮ้ยมันจะโดนก้อนหินหรือเปล่า ระวังก้อนหินข้างล่างนะ
ไม่เอาละ
ก้อนหินระวังก้อนหินนะ ขาพลิกอีกนะ
มามาเลยหนึ่งสองสาม
ตรงไหนมันลึกวะพี่ ตรงไหนมันลึก
เฮ้ยมันกันน้ำได้ไหม
จำไม่ได้อ่ะ
ได้ไหม
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
เฮ้ยลอยได้นะพระใจ เฮ้ยมันใช้ได้วะ
มาตามมาเปล่า
มาตามมาใช้ได้เว้ยมีจมไม่พระใจ เนี่ยไปหาพ่ออ๋อยเออไปหาพ่ออ๋อยไป
มามา
เนี่ยมันลอยมันลอยมันต้องกลัว ลอยลอยเออ
พ่อโดดทีเดียวน้ำขุ่นเลยว่ะ
ใช่ไหม
รู้ว่าพ่อคุณรู้มากกว่า
มา ไงขาถึงไหม
คือไม่ถึง
ไม่ถึงแต่ไม่ไม่จมใช่ไหม
ใช่
แกตัว
มาสาวๆลงมา
น้ำเย็นมากน้ำเย็นแต่นั้นได้ได้อยู่
ร้านร้านใส่อันนั้นมาก็กระโดดลงนะ
โอ้
โอ้ยร้อน
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาสามคนน่ะนะ
ใช่เดี๋ยวหนูก็ขยับได้นะ แต่มันคล้ายๆจะมีหินหน่อยนึง
ใช่เป็นไงบ้างครับ ขอสอบถามความรู้สึกหน่อยครับ ถ้าคุณโดดนี่ไม่ได้เลยนะ
พ่ออยากอีก
สู้ตายสู้ตาย
สู้ตายสู้ตาย
มาลองเอามา อ้าวมองกล้องลูกเอาหนึ่งสอง โอเค
ไปไปต่อ ตามติดชีวิตพี่ฟุก เอาแล้วเอาเลย
ระเบิดนิวเคลียร์มาแล้ว
เอาเลย เอาเลย
ระเบิดนิวเคลียร์มา
โอ้พี่ เจ๋งว่ะพี่ไปได้ไงวะ โอ้ โห เฮ้ย โคตรเก่งไปได้ไงอ่ะ
มาใครจะตามมา
โอ้โห โอ้ยลึกนะพี่
จะลงยังไงเนี่ย
ลงยังไง ค่อยๆโหนลงมาพี่ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะเอาตรงไหน พี่เขาไปยังไงวะ เฮ้ยปุ้ม น้ำโคตรเย็น
โอเคพ่อหยุดก่อนหยุดไว้
ทำไมล่ะ
หนูจะว่ายน้ำไปหาพ่อโอเคไหมหยุดหนูแค่ฝึก
มันไหลไปเอง
มันไหลไปเองพ่อก็
มันไหลไปหาเอง
อะไรอ่ะ
มันไหลมาหาหนูเอง เออ
แต่หนูก็ถูกไม่ทำได้
อ้าว เฮ้ย ถ่ายรูปให้เขากับน้องอ๋อยเดี๋ยวจะส่งให้พี่สันดูสักหน่อย
อ่ะเช็ค
อ๋อออมมาแล้วออม
อ่ะพี่เช็คความเรียบร้อยก่อน เช็คความเรียบร้อยก่อนโอเค
มา
หอยเห็นไหม
อะไรนะ
หอยถ่ายอ่ะ
เอาเป็นวิดีโอพี่
เป็นเป็นวิดีโอมา
อ่ะเล่นแล้วเราก็หิว กินต่อครับ
พอใจข้าวแล้ววะ
อ๋อย
ไม่เลย
กินต่อ
พี่อ๋อยมาลอยได้จริงหรือเปล่าแล้วเนี่ย
ลอยได้จริงลอยได้จริงเนี่ย
เริ่มอิ่มแล้วก็เริ่มเค็มละ ฮะเริ่มอิ่ม
เนี่ยพูดถึงถ้าถ้าสมมติว่าสามถ้ามีใครมาครอบครัวเดียวพี่ว่าไม่สนุกหรอก
ไม่สนุกพี่
มันจะไปเล่นกับใครอะเนาะ
มันเหงา
เออใช่ ครบแล้ว มาพุกมาลุกมาแล้ว
มาพูดมา อ๋อบรรยากาศโคตรดีบรรยากาศโคตรดี
มาพุกมานั่งตรงนี้แล้ว
นั่งไงนั่งเห็นเลยโอ
นั่งนี้เลยหันหน้าไปแม่
้ มาท่านประธานมาแล้ว มังมิจีหลีเนี่ยคนนี้
ผมแม่งบางนิดเลย
โป๊ะ
มองกล้องเลย
ลื่นไหมพี่ ขอไปหน่อยนะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะ
ตัวลื่นอย่างเดียว เป็นไงเจ๊
ก็คือหนูขึ้นแล้วอ่ะ
มันต้องมีอะไรติดมามั่งไงเนี่ย
ขึ้นแล้วมันมันเป็นมันเป็นแผลก็เลยเลือดไหลแต่ช่างมันพวกเรามาแค่เที่ยว
นะ สนุกไหม เท
มา
พอเรามาเที่ยี่ว
ยวเลยแค่เที่ยว
พัก พักเบรกแป๊บนึงแล้วก็เล่นน้ำเหมือนเดิม
เดินเช็คเหรอ ได้อะไรเหรอคะ
เฮ้ยเขาเป็นแผลอยู่แล้วเนี่ย
มันค่อยค่อยเจ็บอยู่
แม่ หิวแล้วเหรอคะคุณ
อือฮึ
อือหือ
ว่ายน้ำเหนื่อยเกิน
ที่
พี่แอ๋วไม่เห็นลงน้ำเลย
จะลงอยู่
นี่อะ
ทำใจอยู่
ทำใจ
อยากกินวิตามินซีกัน
เกี่ยวไหมเนี่ย
เอาไปกินทุกวันเลยเหรอ วิตามินซีกินทุกวันเลยนะตั้งแต่เป็นลมพิษ
ลงเหมือนโก๊เปียกอะพี่ ไป โดดจ๋อม
ทำไมเรื่องนี้นึกถึงตอนที่เรามาช้า แล้วก็เต็มเต็มทุกโต๊ะเลย
เอาน้องเขาพูดถึงนะ
โอ้ ไอตอนนั้นเรามามันก็เหมือนเต็มทุกโต๊ะนะอ้วน
ตรงไหนก็เต็มตรงไหนก็เต็ม
ใช่ ดูเลยคนยิ่งเริ่มมาแล้ว เอาพี่อ้อมไป โดด
โดด ออมบอก ยกธงขาวแล้ว
อ่าฮะ ฉี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆน้ำตกวังก้านเหลืองนะ ไป ทางโคตรชัน เอ๊ะตรงนู้นมีอะไรวะ โอ้ ตอนมารถยังไม่เยอะเลย ตอนนี้เพียบเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปเดินจากท้าย ท้ายลำธารมาดิ มีอะไรสวยๆให้มองมั้ง มีแต่แคมป์ แคมป์หนึ่ง <laughs> สะดุดตอไม้ โอ้ บรรยากาศแคมปิ้งโคตรดี อ่า เคยมาทางนี้เลย เออ ตรงนี้ร่มกว่าว่ะ โอ้บรรยากาศหน้าแคมป์อ่ะ โอ้ ตรงนี้สวยจัง อย่างนะ โอ้ โอ้ตรงนี้ดีว่ะ เฮ้ยนี่เหมือนแบบสระน้ำส่วนตัวเลย โคตรดี โอ้ ลานกางเต็นท์ โคตรหนาแน่น อืม นี่มีน้องหมาด้วย นั่งเหงาอยู่ตัวเดียว
มันเล่นแอปอะไรล่ะ
อ่า โอ้ มองบนก็เตะข้างล่าง อืม ค่ะ เรียบร้อย เกม อุ้ยเตะก้อนหินเจ็บ บรรยากาศโคตรดีอะบอกเลย หน้ามากางเต็นท์มั่งเลยอะ พอแล้วครับยอมแพ้แล้วไปเปลี่ยนชุดก่อน สนุกมากคนเยอะมาก และก็เมื่อยมาก พี่โต้งตะคริวกินไปแล้ว พี่ออมเปลี่ยนชุดเบอร์แรกเลย โอ้ยคนเยอะไม่แผ่วแล้ว ดูดิ รถยังเต็มลานอยู่เลย โอ้ย ให้ไปชุดก่อน
คนเยอะกว่าจมตกข้างล่างอยู่มั้ง
โอ้ เรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัวแล้ว จานมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ประตูล็อกไม่ได้
แล้ว
ห้อง
พี่ใส่กร
อือฮะ
แล้วพี่ก็อาบน้ำ
ฮะ
อยู่ๆก็มีผู้หญิงไปเปิด
ฮะ
แล้วบอกว่าอะไร
ขอโทษครับ แต่ดีนะพี่ไม่โป๊เพราะว่าแต่งตัวเสร็จแล้ว
อ๋อคือประตูล็อกไม่ได้
เออประตูล็อกไม่ได้ห้องสุดท้ายอะ
อ๋ออย่างนั้นนี่เอง
แล้วห้องแรกก็ล็อกไม่ได้
ประตูล็อกไม่ได้
อืม
อ๋อเขา
อันนี้รักไม่ได้รักไม่ได้
พี่เอาใส่กรใส่กรไว้เฉยเหรอ
กองมันคล้องไม่ได้เพราะว่าขอบประตูมันพังหมดแล้ว
อ๋อ
ช่วยเลย ไป ไปแล้วก็ไปรถกันเถอะ
ไป
ไป
รถนะพี่
เอาใจหลบนะลูก
รถก็ทิ้งกลางนะ
ดูพี่เขาขึ้นมา
รถเราอยู่นู่น
ฝุ่นกรุ๊บเลย
ท้ายๆอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนหายใจฝุ่นให้ฝุ่น
นะ ลุงออมเนี่ยเตรียมพร้อมก่อนใคร ดูดูแม่ตาน่าสงสารมาทั้งทีไม่ได้เล่น น่าสงสารที่สุด
ไปล่ามานี่
ฮัลโหลพี่ฟุก พี่ฟุกนี่เล่นไม่เลิก <laughs> ผู้ที่เล่นไม่เลิก ขอสองนิ้วหน่อย สู้ๆใจลงได้เปล่า ชันนะ โอ้โห จริงกว่าบ้าหอบฟางกับผมนี่แหละครับ ถ้ากิ้งไปก็ช่วยผมด้วย ไป เอาของไปเก็บรถ เตรียมไปที่อื่นต่อ